ข้างเดียวข้างเดียว กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นหนาว FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก่อนนะครับ วันนี้กุ๊กไก่บอกว่าเจ้าทองเราครับบอกว่าจะมาแก้แค้นนะครับ จากคลิปเมื่อวานก่อนนะครับ แล้วก็จะแก้แค้นจริง ๆด้วยนะครับ จะมาเขียนหน้าผมไม่มีวันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอแน่ครับเจอผมครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยนะครับ
Okay.
เราเชิญท่านกุ๊กไก่เลยครับมาแล้ว
เปลี่ยนสีดีกว่า
ไปสีด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน แล้วก็ หน้ากาก เอ้ยผมมีเจอแล้วกัปตันอเมริกา
กระทิง
โอ้โห
เอาคิดมาเนี่ย
แล้วก็ใช้ปืนอะไรเนี่ย
ปืนเนี่ยได้บอกว่าเลเซอร์
เอา
อันนี้
ไม่เอาครับ
<laughs>
เอาอะไรดีเนี่ยเอาอะไรดีเนี่ย
ระเบิด
เอาระเบิดแล้วกัน
ก็มาครับ
เฮ้ย รอบนี้ต้องจัดให้หนักครับ เอาไปก่อนครับตุ้ม
ไม่เป็นไร
อีกลูกครับ
กระทิงมาแล้ว
เข้ามาทำไมแล้วหลบ
ฮุบฮุบถอยหลังอะไร
โอ้โห อะไรอะ
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ ยังไงยังไงยังไงลูกพี่
กลับมาอุ๊ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มาดิ
ไปไหนเหรอ
มา
โอ้ my god เสียของมากเสียของมากเลยลูกพี่ ตุ่ม
เงิน
เฮ้ยเฮ้ยหนีเราต้องหนีก่อน หนีดิครับหนี หนีโอ้โดนหัวเอาไปเอ้า อะไรวะเนี่ยกระโดดโย่ หนี เอาไปตุ้มนี่โดนหัวเลย อะไรเหรอโอ้ยเอาไปสิครับ
อะไร
โชคดีจังเลย
ฮึบเฮ้ย
อุ๊บ โอ้อะไรวะ โอ้อีกแล้วตายอีกแล้ว อันนี้จะโดนอะไรครับ
นะครับโดนเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ นะครับท่านผู้ชมมาครับ
อ่า โดนอีกแล้ว
เอาสีนี้มาท่านผู้ชม นะครับ
เฮ้ย
เอาสีส้มเลยดีกว่า
อะไรเหรอครับ
ก็ดูดีกว่า
เขียนอะไรครับ เออ เออ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
โอเค
อะไรข้างเดียว โอเคได้ โอ้ยถ้ามีเกมอื่นนี่ผมน่าจะชนะนะครับ
ทหารนะ
น้องๆแนะนำเกมเข้ามาได้เลยนะครับ
ทหาร สามขีด
ผมอยากจะชนะมากเลยเนี่ย
สามขีด
เฮ้ยมา
เจอ ไปครับท่านผู้ชมไปเลย นะครับ
เอาไปสิครับมา
เล่นก่อนอะไร
ผมต้องหนีก่อนผมต้องหนีก่อน เอาคืนโอ้โหอะไรเนี่ยโดนทุบหัวอีกแล้ว
ระเบิดก็อะไรไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
นะ โอ้ my god โอ้ my god
อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนละไปไหนละ
มา ฮึบกระโดด
โอ้ยกระโดดด้วย โคตรเท่โดดดิครับเอาไม่โดดแล้ว เอาระเบิด กระโดด โอ้ โดดอีกแล้ว
มาแล้ว
โอ้
คนเดิมนะครับท่านผู้ชมใหม่
ต้องเปลี่ยนอาวุธไหมครับน้องๆ
นี่ด้วยตัวนี้ด้วย
โอ้ my god เมื่อไหร่จะถึงตาเราชนะบ้างเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเรา
โอ้เดี๋ยวเราเอาจริงแล้วครับยังไงก็แพ้เราอยู่แล้ว
มาครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอาวุธกันดีกว่า
ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะ เอาไม่ยอมเปลี่ยนเหรอ นะเปลี่ยนอาวุธ
นะครับ
โอ้ขอเปลี่ยนเป็นอะไรดีถึงจะชนะ ถึงจะชนะ
เราไม่จะเปลี่ยนกันครับ
นี่หมัดมวยครับ
มันมวยเลยจะสู้เลยได้อีก เดี๋ยว มันหายไปไหน
สู้นักมวยได้ไงครับ
ปั๊บ ปั๊บ
Let's go อ้าว
โอ้ย
มตุ้ม อะไรเหรอ ตุ้ม อะไรเหรอครับอะไรเหรอครับอะไรเหรอครับขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
อะไร ไม่โทษโทษโทษ
ขึ้นมาบนเวทีดิ
โทษ
ขึ้นมาบนเวทีดิ
ไม่เอา
ตุ้มตุ้มกระเด็นไปไหนกระเด็นไปไหนหลบดิครับ โอ้โอ้ เคโอ ก็ขอแบบว่า ก็ขอนะ อ้าว เขียนอะไรตรงไหนดีอะครับโอ้ได้หมดนะครับอ๋อได้หมดอ่ะนะ
ยังมาแก้แค้นจริงด้วย
โอ้ย ยังมาแก้แค้นจริงด้วย เอามา เอา เอา เอาเขียนที่โนครับเดี๋ยววงกลมที่โน เอาเร็ว
บนหัว
เอาไม่ได้เอาเขียนที่ตัว
บนหัว บนหัว
ไม่ได้
บนหัว บนหัว
เออไม่ได้ เอา เค้กก็โกง ก็โกงมาเร็วเร็ว
อะไร
เอาปิดมาทำไมล่ะ
เขียนอะไรแล้ว
เอาไม่ได้พี่ต้องเขียนให้ เอาเร็ว
ข้างเดียวข้างเดียว
โอ้ สองข้าง เอาอีกข้างหนึ่ง
ไม่เอา
ข้างเดียวไม่พอ อีกข้างหนึ่ง นี่
ไม่เอา
ข้างนี้ยังไม่ก่อน
อะไรแล้ว
เศษโจรนะครับทุกคน
เอา
โอเค ยังไหวไหมเจ้น้อง
มาต่อ
2-1แล้วครับ โอ้ ready go โอ้โหปล่อย
ปล่อยอะไรอ่ะ
อะไรเข้ามาดิ โอ้หนี
เข้ามา
เอ้ยไปหาเขาทำไม หูจะตายเลย จะตายเลย มาดิมาดิ มาดิตกลงมา ให้มันได้อย่างนี้นะโอ้ยต่อยเลย
มา
ถอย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 
เข้ามา
ตุ้มตุ้มกระโดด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 
มันไม่มีอะไรหรอก
หนีดิครับหนีดิครับหนีดิครับ
อย่า
อันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าเพิ่ง
อะไรอะไรอะไร
อีกแล้ว
โอ้จะได้แบบใสๆอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นแป้งครับ อะไร อันนี้เป็นแป้งครับ มาครับเอาถอดแว่นเลยครับถอดแว่นเลยครับ ทุกคน ถอดแว่นครับเอาหลับตาครับ
ไม่เอา
หลับตา
ไม่เอา
เอา ทานิดเดียว เอาตาทาที่หัว ต่อ
ต่อ
2-2แล้วครับ
แก้แค้นจริงด้วย
ใครถึง3คนนั้นชนะนะครับ 2-2แล้วครับตอนนี้
โดนแน่โดนแน่
ผมไม่เปลี่ยนอาวุธแน่นอนครับ โอ้โห โดนรัวๆไป
เปลี่ยนอาวุธครับท่านผู้ชมเปลี่ยนอาวุธ
อ้าวโอ้โหขี้โกงอะครับผมใช้อันเดิมนะ พี่ใช้อันเดิมนะครับน้องๆเด็กกระโปรงโดนแน่ยิววิว เล่นดิก็เอาไปเลยจ้าโอ้โดนเลย โหเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอเอาไปสิเอาไปสิ ทุบหัว โอ้โหมีขว้างไพ่ด้วยครับไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ โอ้หนี
อะไร
โอ้ my god
มา อะไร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 
เฮ้ย หายตัวได้ครับ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเราโดนกับดัก
อย่า
อุ้ยเราโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยหนีก่อน หนีก่อนจ้าหนีก่อนจ้า
อะไรอะไร
เฮ้ยหายตัวได้ เขาวาร์ปได้ครับทุกคน
อะไร
อะไรวะ
วับ
นั่น
วับ
โอ้ โอ้ยไปไหนไม่ได้ครับทุกคนโอ้ตายแน่โอ้โหต่อยแล้วครับต่อยแล้วครับต่อยแล้วครับมาดิมาดิโมโหแล้วครับเลือดเข้าตาแล้วครับต่อยต่อยครับ
มา อะไรอะไรวับ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวับ
ไม่โดนหัวครับไม่โดนหัว โอ้ อีกแล้ว
มาได้
อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่ให้ไปเหรอไม่ให้ไปเหรอ
นี่แหละ
ก็ได้อ่ะโอ้โหไม่โอ้โหเหมือนมัดเชือกอะ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ KO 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 หน่อยสิ KO หน่อยสิ KO KO อ้าว
มาครับลิปสติก
แพ้จนได้ครับทุกคน
ลิปสติกอะ เอาอยู่นะ
ไม่มีแล้วครับรีบ
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ อ้าว
อุ้ยมันเปื้อนอุ้ยเปื้อน
อุ้ย
เปื้อนเกง
เอาละครับมา
เปิดไว้ได้ครับ
ไม่ได้ แค่เหนียวเหนียว มาน้องลามง
อ้า เอ้ยมันแล้ว เอ้ยมันแล้ว เอ้ยขี้โกงมา โอ้ยมีตดด้วย เละ โอ้ โอ้ตดยังเหม็นนะ
อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่ง
พอยังครับ
ครับ
ผมจะได้ไปอาบน้ำแล้วครับโอ้
อันนี้
โอ้ขี้โกงครับ
อะไร ไม่ใช่น้องจุ๊
อะไร
เสร็จแล้ว
โอ้ยเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอ้
ไป
สรุปว่ารอบนี้ อุ้ยเนี่ยเปื้อน นั่นบอกแล้ว นั่น
ตดแต่ ตดแต่ตกวีพี
โอเคปิดคลิปหน่อย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
Okay.
วันนี้ก็เลือกไปหมดทั้งตัว ขอไปอาบน้ำก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบายเจอกันตอนต่อไปครับไปเจอกัน EP ต่อไปครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย